สวัสดีครับทุกคนฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่Mefong Channel นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของคนที่จ้างคนอื่นนะฮะปั๊มยอด Subscribe ใน YouTube นะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วมันเกิดความเสียหายอะไรยังไงแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราพูดคุยกันนะครับก็ก่อนอื่นสำหรับใครที่ดูช่องของเราอยู่นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Mefong Channel ด้วยกันนะครับผมมาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะเรื่องของเรื่องก็คือเนี่ยนะมีหลายๆคนสอบถามผมมาว่าพี่ครับเนี่ยพยายามที่จะทำช่อง YouTube อยู่นะเป็นช่องเปิดใหม่ ทำยังไงให้ผ่านกฎไวๆแล้วเราสามารถไปจ้างคนอื่นมาปั๊มยอด sub ให้กับเราเนี่ยได้หรือเปล่านะเพราะว่าเห็นในตามเพจต่างๆนะ Facebook หรือว่าตามในเว็บบริการต่างๆเนี่ยเขามีบริการปั๊มยอด sub ใน YouTube ให้นะครับซึ่งราคาไม่ได้แพงมากนะราคาหลักพันบาทเท่านั้นนะฮะ ก็สามารถที่จะมียอด sub 1,000 sub ได้แล้วเนี่ยนะฮะ มันเป็นยังไงนะฮะเขาถามผมมาเนาะผมก็จะให้คำตอบแบบนี้แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมเคยเจอเองกับตัวมาเหมือนกันนะครับ เป็นอีกช่องนึงที่ผมสร้างไว้แล้วผมก็จ้างเขาปั๊มยอด sub ขึ้นมานะครับ ก็เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นเนี่ยผมทำช่อง YouTube ของผมอยู่ใช่ไหม แล้วผมอยากที่จะผ่านกฎไวๆอ่ะเหมือนคนอื่นเขานั่นแหละนะครับอยากสร้างรายได้ไวคิดว่าถ้าเกิดว่า YouTube ของผมที่ทำอยู่เนี่ยนะเป็นช่องเกมมาก่อนนะ ถ้าเกิดทำไปแล้วเนี่ย มันคิดว่ามันน่าจะได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำแน่นอนผมก็ไปจ้างเขาทำนะฮะซึ่งยอด sub 1,000 เนี่ยผมเสียเงินให้เขาประมาณ 1,500 บาทนะในการที่จะจ้างเขาปั๊มยอด sub เพื่อให้ผ่านกฎ 1,000 คนนะฮะแต่ว่า 4,000 ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาคุยอีกทีนะฮะ ผมก็ไปจ้างเขามา เขาใช้เวลาในการทำเนี่ยประมาณ2วันนะฮะจากของผมเนี่ยศูนย์ sub เลยเนี่ยนะครับเขาใช้เวลา2วันปั๊มยอด sub ให้ผมนะจนผมเนี่ย มียอด sub ประมาณ 1,300 sub นะครับภายในเวลา2วันนะสร้างช่องมาได้2วันนะครับมีคลิปอยู่ประมาณ4คลิป5คลิปเนี่ยมียอด sub 2,000 กว่าเลยนะครับก็โอเคผมก็ดีใจมากตอนนั้นคิดว่า เหลือแค่ทำชั่วโมงให้ผ่านนะครับ 4,000 ชั่วโมงให้ผ่านก็น่าจะเพียงพอนะฮะ ก็เลยหลังจากที่จ่ายเงินไปได้ปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็ไปจ้างเขาอีกจ้างเขาปั๊มชั่วโมงนะฮะโดยการที่เราเนี่ยอัพคลิปวิดีโอที่มีความยาวประมาณ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงยาวๆไปเนี่ยผมก็จ่ายไปอีกประมาณ 2,000 บาทนะเพื่อที่จะ ปั๊มยอดชั่วโมงให้ผ่านตอนนั้นผมตั้งใจทำช่องเกมให้มันผ่านเลยนะ ผมก็จ้างนะครับใช้เงินอย่างเดียวเนี่ยเราไม่ดังนะเราก็ใช้เงินซื้อเอา ปรากฏว่าพอผ่านกฎจริงๆครับ ก็รอเวลาผมก็รอเฮ้ยดีใจมากเลยเขาบอกว่าเขาจะต้องส่งหนังสือ ที่เป็นรหัสพินเนี่ยของ YouTube เนี่ยมาให้เราภายในระยะเวลาประมาณ3เดือนนะไม่เกินนั้นนะฮะเพราะถ้าเกินนั้นเนี่ยเราไม่ได้ยืนยันตัวตนนะ4เดือนเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะ โฆษณาเราจะถูกหยุดแสดงทันทีนะครับผมก็รอนะในขณะที่ผมรออยู่นะครับ ปรากฏว่า เบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายตอนนั้นเนี่ยนะทั้งค่า ปั๊มยอด sub นะครับปั๊มชั่วโมงเนี่ยได้เบ็ดเสร็จประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ แล้วผมก็รอในขณะที่รอเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ส่งมาสักทีนะ YouTube ก็ไม่ยอมส่งมาสักทีเหมือนเขาตรวจสอบอยู่นะครับแล้วพอนานเข้านานเข้านะครับทุกคนยังไม่ทันได้ผ่านกฎเลยครับยอด sub ที่มีอยู่มันหายไปนะครับเนื่องจากว่า YouTube เนี่ยส่ง ข้อความมาบอกว่าบัญชีของคุณนั้นเนี่ย ยอดผู้ติดตามลดลงใช่ไหม เขาก็แจ้งสาเหตุมาเนื่องจากว่าบัญชีที่มากดติดตามคุณเนี่ยไม่ได้เข้าใช้งานเลยนะฮะ แล้วทำให้ทาง YouTube เนี่ยปิดบัญชีของคนที่มากดติดตามเราเพราะฉะนั้นพันกว่า sub ของผมหายไปในพริบตาเลยครับทุกคน หายไปในพริบตาเลยนะครับก็มันนึกย้อนดูได้ก็คือมัน เราเสียตังค์แบบฟรีๆเลยอ่ะพันกว่าบาทให้กับไอ้คนที่มาจ้างเราปั๊มยอด sub ยอดอะไรนะฮะถ้าเกิดผมพูดไปอย่างเงี้ยผมเชื่อได้เลยว่าคนที่ทำงานแบบรับจ้างปั๊มยอด sub อะไรของผมเนี่ยนะครับ คิดว่าน่าจะร้อนตัวไม่ใช่น้อยนะครับผมไม่รู้นะว่าที่อื่นก็ทำกันยังไงนะครับแต่ผมที่ผมไปจ้างมาเนี่ยมันเป็นเว็บที่ ก็น่าเชื่อถือเขาทำให้เราดีเหมือนกันนะครับยอด sub ยอดรายได้นะครับแต่ว่ามันเป็น ID ปลอมที่ไม่ได้สามารถใช้งานจริงครับเพราะว่าผมสังเกตดูคนที่มากด Subscribe ผมเนี่ยจะเป็นคนต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะครับเป็นคนที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับมากด sub นะฮะ ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้ช่อง YouTube เนี่ยมันถูกปิดลงไปนะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังทำ YouTube ใหม่ๆนะครับแล้วคิดว่าอยากจะได้เงินในไวนะครับไปจ้างเขาทำยอด sub ไปจ้างเขาทำชั่วโมงให้มันผ่านกฎเร็วๆนะครับผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนว่าไม่คุ้มแล้วครับทุกคน ค่อยๆทำทีเรื่อยๆดีกว่าครับเนาะก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังจะทำ YouTube ใหม่ๆนะครับทุกคนเอาเรื่องราวของผมเนี่ย ไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับว่ามันไม่คุ้มจริงๆนะครับผม ก็โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้มาแชร์เรื่องราวให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mefong Channel นะครับสำหรับใครที่ ดูช่องของเราอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Mefong Channel ด้วยนะครับจะได้เอาสาระความรู้ใหม่ๆมาฝากทุกคนนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ